ข้อที่สามเนี่ยโจทย์ก็บอกว่าผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุรายหนึ่งมีเลือดไหลออกไม่หยุด เน้นที่เลือดไหลออกไม่หยุดนะครับ แม้จะทำการปฐมพยาบาลไปแล้ว หมอได้นำตัวอย่างของเลือดผู้ป่วยรายนี้ไปวิเคราะห์พบว่าเป็นโรคฮีโมฟิเลีย ควรรับประทานอาหารชนิดในข้อใดเป็นพิเศษ โรคฮีโมฟิเลียคืออะไร มีรูปครับ โรคฮีโมฟิเลียเนี่ยมันเป็นโรคที่เวลาเอ่อเขาเลือดไหลแล้วเนี่ยเลือดมันจะหยุดช้ามากนะครับ นอกจากเลือดไหลออกมาแล้ว เวลาเขากระทบกระทั่งนะครับเขาจะเป็นแผลฟกช้ำดำเขียวแบบนี้ เนื่องจากมันมีเลือดไหลออกอยู่บริเวณใต้ผิวหนังเนี่ยง่ายมาก นั่นคือลักษณะของคนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลีย จับแรงๆบางครั้งเนี่ยก็ทำให้เป็นรอยรอยแดงตามที่มือเราจับแล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีเลือดไหลซึมอยู่ภายในร่างกาย นั่นคือลักษณะของโรคฮีโมฟิเลีย โรคฮีโมฟิเลียนะครับ เป็นลักษณะด้อยที่ถูกควบคุมอยู่บนโครโมโซมที่มียีนควบคุมอยู่บนโครโมโซม X นะพูดง่ายๆคือด้อยในโครโมโซม X นะครับ X linked recessive ทีนี้การทำงานเออการเกิดโรคของโรคฮีโมฟิเลียก็คือว่า เวลาเขามีบาดแผลเนี่ยคนปกติเนี่ยนะครับมันจะเกิดเส้นใยนะครับมาช่วยในการทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวนะครับเกิดการ clotting ของเลือดทำให้เกิดเกล็ดเลือดแล้วก็หยุดนะครับเลือดก็จะหยุดไหลนะครับแต่คนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลียเนี่ยนะครับมันจะมีโปรตีนนะครับมีเส้นใยไฟบรินเนี่ยนะครับมาสานกันได้ช้าหรือน้อยนะครับดังนั้นเลือดจึงหยุดไหลช้ามากนะครับเลือดจะหยุดไหลช้ามาก ดังนั้นนะครับหากคุณจะกินอาหารสักอย่างหนึ่งเพื่อช่วยนะครับการหยุดไหลหรือช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือด คุณจึงควรกินอาหารในกลุ่มที่มีวิตามิน เค เพราะวิตามิน เค นั้นนะครับมันจะเป็นองค์ประกอบหรือเป็น factor ที่จะทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดนะครับในกระบวนการแข็งตัวของเลือดในแต่ละขั้นตอนเอาไว้เรียนตอนมปลายนะครับว่ามันเกิดขึ้นอะไรยังไงหรือมต้นก็จะได้เรียนแต่ว่าประถมไม่ได้เรียนนักเรียนรู้แค่ว่าวิตามิน เค นั้นทำให้เลือดเนี่ยนะครับแข็งตัวได้ดีขึ้นดังนั้นแล้วอาหารกลุ่มไหนล่ะครับที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัวได้เออหรืออาหารกลุ่มไหนที่มีวิตามิน เค เยอะก็คือในกลุ่มของผักใบเขียวแทบทั้งหมดรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากถั่วนะครับถั่วน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองนะครับรวมไปถึงไข่ไข่แดงเนื้อสัตว์นะครับพวกนี้นะจะมีวิตามิน เค เยอะดังนั้นตอบข้อเดียวคือข้อหนึ่งเท่านั้นพวกไข่แดงแล้วก็ตับนะครับเพราะ choice ข้ออื่นเนี่ยมันเป็นเน้นถึงสารอาหารเรื่องอื่นหมดเลยอย่างส้มกับฝรั่งอันเนี้ยเน้นที่อะไรครับเน้นที่วิตามินซีถูกไหมครับไก่และไข่ขาวเน้นไปที่โปรตีนนมจืดกับปลาเช่นเดียวกันครับก็เน้นไปที่โปรตีนนั้นถึงตัวเดียวว่าเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับวิตามิน เค เนี่ยก็คือไข่แดงและตับตอบข้อหนึ่งเท่านั้นครับข้ออื่นไม่ได้เลยนะครับไปข้อสี่ครับ